BMW Series 4 คันนี้ค่ะ เป็นรุ่นพัฒนามาจาก BMW Series 3 F30 ที่หลาย ๆ ท่านคุ้นเคยกันนะคะ แล้วด้านในเขากว้างมาก ๆ นั่งสบายด้วย เดี๋ยวอายรีวิวให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ RI รีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะอายอยู่ที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนเลยนะคะ มีรถ BMW สวยๆ ค่ะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอาอายได้เตรียมรถ BMW Sport Coupe นะคะ สุดหล่อมาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ คันนี้เลยค่ะ BMW Series 4 420d M Sport ค่ะ รถคันนี้นะคะปี 2016 ค่ะ เลขไมล์เพียงประมาณ 71,000 กิโลเมตรนะคะ BSI และ warranty ของรถคันนี้หมดแล้วนะคะ แต่ทาง Europa Motor ค่ะ แถมให้ฟรีเลยค่ะ โปรแกรม BPS นะคะ โปรแกรมขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์สูงสุด 2 ปี หรือคุ้มครองสูงสุดที่ระยะทาง 200,000 กิโลเมตรค่ะ คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ และราคาของเขาพิเศษสุด ๆ ค่ะ ราคาเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในราคานี้ได้ขับซีรีส์4สุดหล่อคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารับชมความหล่อภายนอกและภายในของคันนี้กันเลยค่ะ BMW Series 4 คันนี้ค่ะ เป็นรุ่นพัฒนามาจาก BMW Series 3 F30 ที่หลาย ๆ ท่านคุ้นเคยกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาหล่อแล้วก็เท่มาก ๆ เลยล่ะค่ะ เพราะว่ามาแบบสไตล์สปอร์ตคูเป้นะคะ 2 ประตู 4 ที่นั่งค่ะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันหล่อสุด ๆ ค่ะ ภายนอกนะคะเป็นสีดำค่ะ ด้านในนะคะเบาะสีแดงสุดเท่เลย แล้วด้านในเขากว้างมากๆ นั่งสบายด้วย เดี๋ยวไอรีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าเรามาดูรีวิวด้านหน้ากันก่อนค่ะ ซีรีส์ 4 คันนี้ด้านหน้าหล่อเท่สปอร์ตดุดันสุดๆค่ะ ไฟหน้านะคะเขามาพร้อมกับไฟ Adaptive LED นะคะ บริเวณไฟหน้านะคะ ก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ บริเวณกระจังหน้าค่ะ ตัดขอบแบบคาร์บอนนะคะ สุดหล่อเลย แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport แล้วก็ชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์บริเวณด้านหน้าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ด้วยค่ะ มาดูเครื่องยนต์ของ BMW Series 4 คันนี้กันค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล Twin Power Turbo 2,000 cc 2.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถึงคันนี้จะเป็นซีรีส์ 4 สไตล์สปอร์ตคูเป้นะคะ แต่เขาก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยล่ะค่ะ มาดูด้านข้างของซีรีส์ 4 คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับล้ออลลอย M Double Spoke ขนาด 19 นิ้วนะคะ ยางใหม่ด้วยปี 2021 ค่ะ กระจกมองข้างและสเกิร์ตด้านล่างนะคะ แต่งแบบคาร์บอนนะคะ ชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ บริเวณประตูค่ะ รองรับระบบ Comfort Access นะคะ ล็อกและปลดล็อกรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ เมื่อเปิดประตูออกมาค่ะ จะพบกับกระจกแบบ frameless ด้วยนะคะ เท่มากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันต่อเลยค่ะ มาดูส่วนท้ายของ BMW Series 4 คันนี้กันค่ะ บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ เขามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ จัดเต็มค่ะ ทั้งสปอยเลอร์แล้วก็บริเวณกันชนด้านล่างนะคะ แล้วก็คันนี้มี 4 ท่อเลยนะคะ เท่มากๆเลยล่ะค่ะ ไฟท้ายค่ะเป็นแบบ LED นะคะ และคันนี้เขาก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ถอยจอดได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบเปิดปิดฝาท้ายกันดีกว่าค่ะ ซีรีส์ 4 คันนี้ค่ะ เขารองรับระบบ Hands Free Trunk Access ด้วยนะ สามารถสอดเท้าเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเปิดฝาท้ายได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ นี่สะดวกมากๆเลยนะคะ มาดูด้านในกันค่ะ ก็สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าลึกเข้าไปถึงด้านในเลย และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ สามารถพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง จากท้ายรถนี้ได้ด้วยง่ายๆเลยล่ะค่ะ เพียงแค่ดึงสลักบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถพับเบาะบริเวณส่วนท้ายได้นะคะ แล้วเวลาปิดฝาท้ายคันนี้ค่ะ ก็จะต้องปิดเองแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าซีรีส์ 4 คันนี้จะนั่งสบายขนาดไหนค่ะ มาดูภายในของ BMW Series 4 คันนี้กันนะคะ ด้านในเท่มากๆเลย สไตล์สปอร์ตนะคะ เหมือนนั่งรถแข่งเลยล่ะค่ะ ตัวเบาะนะคะมีการดีไซน์มาโอบกระชับนะคะ บริเวณปีกเบาะสามารถปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ เบาะที่นั่งคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ เบาะคนขับมี Memory Seat 2 ตำแหน่งค่ะ และนอกจากนี้ก็มีที่พักต้นขาด้วยนะคะ นั่งสบายมากๆเลย ในส่วนของการดีไซน์ภายในห้องโดยสารค่ะ อย่างที่ไอบอกไปเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ เป็นโทนสีแดงค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำตัดสีเงินนะคะ เท่สุดๆค่ะ เรามาดูบริเวณพวงมาลัยของผู้ขับขี่กันต่อเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบพวงมาลัย M Sport 3 ก้านจับกระชับมือนะคะ คันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถปรับควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆ ได้บริเวณฝั่งขวานะคะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ง่ายๆ รับสายวางสายบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือค่ะ บริเวณฝั่งซ้ายนะคะ มี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ ครบค่ะคันนี้ ถัดมาค่ะบริเวณตรงกลางนะคะ มีจอ iDrive ขนาด 8.8 นิ้วค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้นะคะ ทั้งโหมด Radio ค่ะ สามารถฟัง CD ได้ด้วยนะ คันนี้มีช่องใส่ CD มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถดู Navigation นะคะ Map แผนที่นำทางได้นะคะ มีรองรับ Connected Drive แล้วก็สามารถเช็ค status การเข้า service ครั้งต่อไปกับทางศูนย์ได้นะคะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยอุ่นใจเลยล่ะค่ะ ถัดมาค่ะระบบแอร์คันนี้นะคะ สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับได้เลยง่ายๆค่ะ บริเวณตรงกลางค่ะ มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องเลยนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ มีมาให้คุณเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ โหมด Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort ค่ะ โหมด Sport ค่ะ และโหมด Sport Plus ค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบการขับขี่แบบความเร็วสนุกสนุกนะคะ ก็สามารถเลือกโหมดนี้ได้ และยิ่งได้ขับรถสไตล์สปอร์ตคูเป้แบบนี้นะคะ บอกเลยขับสนุกสุดๆเลยละค่ะ บริเวณที่วางแขนตรงกลางนี้ค่ะ เมื่อเปิดออกมานะคะ จะพบกับช่องวางโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังของซีรีส์ 4 คันนี้กันค่ะ เขามาพร้อมกับ 2 ประตูนะคะ แต่รองรับถึง 4 ที่นั่งเลย สามารถเข้าออกได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยกว้างมากๆเลยล่ะค่ะ เข้ามาแล้วนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ บริเวณด้านในของซีรีส์ 4 คันนี้ รู้สึกว่าสะดวกสบายเหมือนนั่งซีรีส์ 3 เลยค่ะ บริเวณกระจกมองข้างก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย เดี๋ยวอายพับเบาะให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีคนนั่งบริเวณด้านหน้าเราแบบนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ยังนั่งได้สบายเข่าไม่ติดนะคะ พื้นที่ headroom เหลือเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกกับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้เขามีแอร์มาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับความแรงของพัดลมแอร์ได้นะคะ นี่แยกซ้ายขวาแบบนี้เลย แล้วก็มีที่วางแขนมาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ นี่ สะดวกสบายมากๆ สามารถเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคันนี้ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของเครื่องเสียงเขาก็มีมาให้รอบทิศทางเลยนะคะ บริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็มีลำโพงมาให้ฟังเพลงเพราะๆกันได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบ BMW Series 4 Style Sport Coupe นะคะ บอกเลยว่าต้องจัดคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ BMW Series 4 Sport Coupe คันนี้ชอบกันไหมคะ รถคันนี้ค่ะ 420D M Sport ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถปี 2016 ค่ะ เลขไมล์ประมาณ 71,000 กิโลเมตรนะคะ BSI และ warranty หมดแล้วแต่ Europa Motor ค่ะ แถมให้ฟรีเลยนะคะกับโปรแกรม BPS โปรแกรมขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์ คุ้มครอง 2 ปีหรือที่ระยะทาง 200,000 กิโลเมตรค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ เลยล่ะค่ะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษนะคะ เพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของขับรถ BMW Series 4 กันแล้วใช่ไหมคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวย ๆ ได้ใหม่ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ